ใครกำลังมองหารถสวยๆไว้ใช้งานอยู่นะครับราคาประหยัดเงินเดือน 15,000 สลิปเงินเดือนมาเลยนะฮะวันนี้จ่ามอยจัดมาให้ชม 7 คันเลยนะครับว่าจะมีคันไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับรายได้ 15,000 มาดูเลยนะครับใครหาอยู่บอกเลยว่าต้องมีถูกใจบ้างอย่างแน่นอนวิดีโอนี้เดี๋ยวจ่าจัดมาให้แค่ 7 คันก่อนนะเพราะว่าของเต็นท์เราเนี่ยมีรถสวยๆมากกว่า 250 คัน แล้วก็ได้ลองดูแล้วล่ะว่ารายได้ 15,000 เนี่ยที่ผ่อนได้เนี่ยมีอยู่ประมาณสัก30กว่าคันเลยแหละแต่วิดีโอนี้จ่าจัดมาให้ดู 7 คันก่อนนะครับหรือสำหรับท่านใดสนใจรุ่นไหนหรือตามหารุ่นไหนอยู่คอมเมนต์มาคุยกันก่อนได้เลยเดี๋ยวจ่าดูให้ถ้าเกิดมีคันไหนจะรีวิวเป็นพิเศษให้เลยนะครับอ่ะมาเริ่มต้นจากคันแรกกันก่อนเลย Ford Fiesta สีส้มแจ่มๆคันนี้เลยนะครับปี 12.13 ผ่อนเบาๆเลยนะวันละ100เดือน 3,000 กว่าบาทนะครับรายได้ 15,000 มารับไปดูแลได้เลยนะครับราคาเต็มอยู่ที่ 149,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะครับมาใครสนใจคันนี้ทักทายมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับเรายังคงอยู่ค่าย Ford อยู่นะครับเป็น Ford Fiesta ฮะเครื่อง 1,500 Spirit Sport ปี 2012 เหมือนกันราคาเต็มอยู่ที่ 159,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะครับผ่อนได้สูงสุดเนี่ย72 งวดผ่อนวันละ100กว่าบาทเหมือนกันเดือนละ 3,000 หน่อยๆเท่านั้นเองนะครับได้มีรถไว้ใช้งานในราคาประหยัดแบบนี้สีดำเข้มๆแบบนี้ใครกำลังหาอยู่มารับไปดูแลได้เลยนะฮะรายได้ 15,000 มาจัดไปนะครับ เรามาดูค่ายโตโย่กันบ้างนะครับเจ้า Toyota Vios คันนี้นะฮะขึ้นชื่อว่า Vios รถเล็กบอกว่าอึดถึกทนเลยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเครื่อง 1,500 นะฮะตัวนี้เป็นตัว E นะครับตัว Safety ปี 2012 ต้องบอกว่ารถใช้งานนะครับราคาอยู่ที่ 249,000 บาทผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 หน่อยๆเท่านั้นเองผ่อนได้สูงสุดถึง 72 งวดเลยเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะครับใครรายได้ 15,000 เงินเดือน 15,000 มีสลิปเงินเดือนใครกำลังหารถเล็กไว้ใช้งานราคาประหยัดนะครับ Vios คันนี้ก็จัดว่าน่าสนใจอะไรมีครบเลยนะรายได้ 15,000 มารับไปดูแลได้เลยนะฮะ มาอีกคันหนึ่งนะครับค่ายของพี่โตโย่เขานะครับโตโยต้ายาริสนะฮะเครื่อง 1,500 ตัว RS ด้วยนะครับปี 2012 เหมือนกันนะครับผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะราคาเต็มอยู่ที่ 299,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยรายได้ 15,000 มารับไปดูแลได้เลยนะครับ เรามาดูค่ายนิสสันกันบ้างนะครับสำหรับนิสสันโนตคันนี้นะฮะได้ 5 ประตูด้วยนะอเนกประสงค์เครื่อง 1,200 ฮะเป็นตัว V ปี 2017 ปีใหม่ๆไม่น้อยๆเลยใครกำลังหาอยู่มีรายได้ 15,000 มีเงินเดือน 15,000 มีสลิปเงินเดือนเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยราคาอยู่ที่ 299,000 เท่านั้นเองผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับใครหาอยู่นิสสันโนตจัดว่าน่าสนใจรายได้ 15,000 มารับไปดูแลได้เลยนะครับ เรามาดูค่ายของ Suzuki กันบ้างนะครับ Suzuki Swift เครื่อง1,200ประหยัดน้ำมันอีกแล้วนะครับ สีแดงแจ่มๆแบบนี้เลย อย่างที่เขาว่านะ จะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อน สีแดงปราดเปรียวเลยนะครับสำหรับตัวนี้เครื่อง1,200ตัว GLX ปี 15จด2016 นะฮะ เปิดราคาไปที่ 299,000 บาทนะครับ ผ่อนวันละ 200 บาท เดือนหนึ่งก็ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ เงินเดือน 15,000มีสลิปเงินเดือนจัดเต็มได้เลย ประหยัดประหยัดแบบนี้ใครกำลังหาอยู่ Suzuki Swift คนนี้จัดว่าน่าสนใจนะครับ เรามาดูค่าย Mazda กันบ้างนะครับสำหรับ Mazda 2 คันนี้สายสปอร์ตห้ามพลาดเลย เครื่อง1,300นะครับตัวรองท็อปเลยนะครับคันนี้ปี 2016 จัดว่าโฉบเฉี่ยวพอสมควรเลยนะครับสำหรับสายสปอร์ต เปิดราคาไปที่
319,000 บาท
นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 นิดๆเท่านั้นเอง ใครกำลังหาอยู่เนี่ยสายสปอร์ตโฉบเฉี่ยวคล่องตัวผมว่า Mazda 2 จัดว่าน่าสนใจนะครับรายได้ 15,000ฮะสลิปเงินเดือนมารับไปดูแลได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ โอเคนะฮะทั้งหมดนี้นะครับจะจัดมาให้พอเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อน 7 คันนะครับสำหรับคนที่มีเงินเดือน 15,000มีรายได้ 15,000อยากมีรถสวยๆ ไว้ใช้งานในราคาประหยัดจ่าเลยจัดมาให้ชมนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่ 1 ก่อนนะครับเพราะว่ารถของเต็นท์เรามีมากกว่า 250 คันเลยนะครับจัดลำดับมาแล้วนะ เงินเดือน 15,000เนี่ยมีประมาณ 20-30 คันน่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเอามาให้ดูทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะเยอะเกินไปนะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านใดกำลังมองหารถรุ่นไหนยี่ห้อไหนเป็นพิเศษอยู่นะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะจัดมาให้ชมกัน เพราะฉะนั้นสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเอาไว้นะฮะจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ หรือข้อมูลรถดีๆ แบบนี้จากเรานะครับ ทีเคออโต้คาร์ 2 นะครับ รถมือ 2 คุณภาพดี อนุมัติไว เต็มใจให้บริการนะครับ มีรถสวยให้เลือกมากกว่า 250 คัน อยากได้คันไหนเข้ามาเลือกได้เลยนะครับ